ระหว่างแฟนกับงานอะไรหายากกว่ากันคะ
แน่นอนว่าแฟนค่ะ แฟนแบบแฟนค่ะ <chuckles> 100% แฟนค่ะ
ใช่ ตอนนี้มีงานแต่แฟนไม่มี
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อบิ๊กค่ะ
กิฟค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
27ค่ะ
เท่ากันค่ะ
ทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ตอนนี้เป็นแอร์ค่ะ
เป็น support sales ค่ะ
ให้คะแนนตัวเองในการทำงาน1 ถึง 10ค่ะ
7ละกันค่ะ
10ค่ะ เก่ง
ทำไมถึงให้7คะ
ก็คิดว่าบางทีเราก็ยังมีอะไรที่ผิดพลาดอยู่อะค่ะ ก็เลยคิดว่าอย่ามั่นเกินค่ะ อย่ามั่น <chuckles> ค่ะ
ว่ากู
ทำไมถึงให้10เลย
ก็เต็มที่แล้ว เท่านี้แหละค่ะ ที่ทำได้
คิดว่าในยุคนี้ทำหนึ่งอาชีพพอไหมคะ
จริงๆก็ไม่พอค่ะ ไม่น่าพอแต่ว่าโดยส่วนตัวเป็นคนที่แบบขี้เกียจอะค่ะ ก็เลยแบบ ไม่น่าจะทำอะไรเพิ่มแล้วค่ะ <chuckles>
ไม่พอค่ะ ตอนนี้รับอยู่ประมาณ3จ็อบ
ปัญหาจากคนกับปัญหาจากงานอะไรคือสิ่งที่อยากลาออกคะ
คิดว่าส่วนใหญ่ก็น่าจะคนนะ เพราะว่ามันจะเกี่ยวกับสุขภาพจิตเราอะไรเงี้ยแบบทำให้เราแบบประสาทแดกนิดนึงค่ะ
ปัญหาจากเงินค่ะถ้าจะลาออกก็คงหางานที่เงินเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆ
ทำไมถึง Work Life Balance สำหรับเราคืออะไรคะ
พักผ่อนด้วยทำงานด้วยต้องแบบ balance กันแบบนอนให้พออะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ใช่ค่ะ มีเวลาทำสิ่งที่ตัวเองชอบ
ระหว่างแฟนกับงานอะไรหายากกว่ากันคะ
แน่นอนว่าแฟนค่ะแฟนแบบแฟนค่ะ <chuckles> 100% แฟนค่ะ
ใช่ ตอนนี้มีงานแต่แฟนไม่มี
ไม่มีแฟนมานานมากแล้วค่ะ <chuckles>
ตอนนี้โสดทั้งสองคนเลยใช่ไหม
ค่ะ
สภาพ
คิดว่าดีไหมถ้ามีแฟนในที่ทำงานเดียวกัน
ไม่ดีค่ะปกติบิ๊กเป็นคนที่ไม่อยากมีแฟนอยู่ในวงการเดียวกันค่ะ
ไม่เอาเหมือนกันค่ะ
ทำไมคะ
ก็อยากโฟกัสกับงาน
โอ้ตอบคำถามสวยแบบนางงามเวอร์ <chuckles>
ขอสามคำให้ตัวเองหน่อยค่ะ
สวยสดเลิศค่ะอุ๊ยมั่นเนาะ <chuckles>
เยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆ ให้มันด้วย
<chuckles>
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ